โอ้ติดนะติด ติดหนู
ใส่โอ้
ติดหนู ดูน่าจะ
โอ้
สวยอยู่ไซส์ดีเลย
เออ
กำลังดี
หมานอยู่ครับตัวนี้ อ่าแต้มแรกของปีแล้วนี่ครับ บ่หน่อยบ่ใหญ่นะครับนอกกำลังงามเลย
โอ้สวยเลย
ครับ เออหมานหมานหมาน
แถวนี้เขาเขียว
ให้ให้เพิ่นเบิ้งเบิ้งหมานแล้วหมานแล้วครับบ่หน่อยนะครับนี่ใหญ่เติบหมานแล้วครับมื้อนี้
ใหญ่มาก
ครับสวัสดียามแลงครับผม กามื้อนี้ กะว่าสิพาพี่น้องไปหาใส่หนูนะครับเนาะ ครับผม ผมมื้อนี้เอาทั้งบวงทั้งกับดักเครื่องวงกลมมาแล้วนะครับกะ อย่างละ สิบกว่าหลังนะครับเนาะ แต่กับบ่ฮู้ว่าสิมีหม่องใส่ พอบันไดนะครับเนาะเราต้องไปเบิ่งกันก่อนครับเพราะว่าช่วงนี้กะ เพิ่นยังเกี่ยวข้าวบ่ทันเบิดนะครับเนาะ เดี๋ยว เรามาลองหาหม่องใส่เบิ่งกันนะครับเนาะ เดี๋ยวไปหาหม่องใส่กันครับผม ครับ <coughs> หม่องนี้ก็ใส่เป็นกับดักเครื่องวงกลมนะครับเนาะ มัน ทางมันบ่ค่อยชัดนะครับเนาะแล้วก็มันเป็นพื้นที่ ลาดชันนำเนาะครับ นี่ครับมันเป็นพื้นที่ชัน ประมาณนี้ฮะ เนาะมันแต่มันก็มีหน้าครับมันเป็นห้อยหนูแลน ขามมาหน้านะครับนะมันมีห้อยอยู่ ครับเดี๋ยวไปหาใส่กันต่อไปครับ ครับผมอันนี้ก็เป็นอีกหลังหนึ่งนะครับเนาะอ่ากับดักเครื่องวงกลมครับผม กา สาเหตุที่ผมใส่กับดักเครื่องวงกลมนะครับเนื่องจาก ห้อยของมันนะครับมันบ่ค่อยชัดเจนนะครับเนาะแล้วก็ มันมันค่อนข้างจะ พื้นที่มันบ่สะดวกปานใดนะครับมันจะห้อยมั่วๆอยู่ แต่มีห้อยขุดห้อยหยังก็เลยว่าใส่ขันเฮาใส่เครื่องวงกลมนี่ มันมีโอกาสมากกว่านะครับ สำหรับบ่วง บ่วงนี่ต้องไปเห็นห้อยค่อนข้าง ชัดเจนเป็นห้อยแบบห้อยยางห้อยผ้านั่นสินะครับมันจะใส่บ่วงจังสีหมอครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะขออนุญาตใส่ กับดักไปเรื่อยๆแล้วนะครับจนมาแล้วแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวจะมาเบิ่งกันนะครับว่าสิหมานประมาณนะครับเนาะครับผมผมขอไปใส่ให้มันแล้วกันนะครับ สวัสดียามเช้าครับผมวันนี้มาหายามหนูนะครับเนาะ เมื่อวานบ่ได้ใส่บ่วงเลยนะครับ กะ พื้นที่มันยังไม่ค่อยมีนะครับเนาะเขาเพิ่นก็ยังเกี่ยวบ่ทันแล้ว หลายนะครับยังมีเขาที่บ่ทันเกี่ยวอยู่ ก็เลยได้ใส่กับเครื่องมุ้งกลมนะครับเนาะใส่ได้แค่หกหลังนะครับ กะคนมักใส่มักหานะครับเนาะใส่ได้หน่อยก็บ่เป็นหยังขอให้ได้หานะครับเดี๋ยวไปเบิ่งครับว่าสิ ได้โตบ่เนาะครับเนาะไปเบิ่งกันครับ
ใส่ข้างใน
เป็นยังไงเนาะ
ติด
<laughs>
ติด
บ่มีหยังนะครับเนาะ บ่เข่า ครับพอเป็นหยังครับเดี๋ยวไปเบิ่งหลังต่อไปครับ หน้ายังก็ยังมีน้ำอยู่นะครับเพิ่นเพิ่งเอ็น เออเพิ่นเพิ่งเกี่ยวไปบ่โดนปานใด เออเออเออน้ำ สายหลังเป็นยังไง นิ่งนะครับมิดจีรี ไปน้องเชยไปเบิ้งเบิ้งหลังนั่น
โอ้ติดนะติด ติดหนู
ใส่โอ้
ติดหนู ดูนั่นเลย
โอ้
สวยอยู่ไซส์ดีเลย
เออ
กำลังดี
หมานอยู่ครับตัวนี้ อ่าแต้มแรกของปีนี่ครับ บ่น้อยบ่ใหญ่นะครับน้อยกำลังงามเลย
โอ้สวยเลย
ครับ เออหมานหมานหมาน
แถวนั้นก็เขียว
ให้ให้เพิ่นเบิ่งเบิ่งหมานแล้วหมานแล้วครับบ่น้อยแล้วครับนี่ใหญ่เติบหมานแล้วครับมันนี่
ใหญ่มากเลย
เออโอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่งหลังต่อไปนะครับเนาะเหลืออีกสองหลังนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ไปไปเบิ่งครับเดี๋ยวหนังเชียร์พาไปเบิ่ง มันสั้นแหน่ยังหน่อยฮะ ตรงนี้จะเป็น หญ้าในเปียเนาะ โอ้ ปึ๊บไปไปไป โอ้น้ำตก <laughs> ตกลงไปข้างล่าง ขึ้นไปเบิ้งเบิ้ง นี่ นี่นี่แหละนี่แหละ เออ
ไม่ติด
บ่ติดวะ
ใช่ไม่ติด
เออบ่ติดก็บ่เป็นหยัง บ่ติดเนาะโอเคครับบ่ติด อ่ะ บ่ติด เอาอีกหลังนึงครับบ่ติดเนาะ น้องเสียดว่าบ่ติด แกเชือกดีๆเด้อหนีบมือเลย ระวังหญ้าบาดหน้านะ เอา สรุปแล้วบ่ติดนะครับเนาะ ดึงเหล็กดึงเหล็กดิดึงเหล็กอย่ามาดึงเชือก อืม สรุปว่าบ่ติดนะครับ ครับผมก็มื้อนี้ก็ถือว่า ได้ตัวหนึ่งนะครับเนาะ ก็บ่กี่หลายนะครับ ใส่หกหลังนะครับเนาะมันบ่ค่อยมีหมองใส่หมองนี่ก็ฮัดแต่เกี่ยวนะครับเพิ่นยังบ่ทันได้ ร่วมเขากองเขาอยู่นะครับ ครับผมอ่า กะคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม